สวัสดีครับ พบกับช่องเรื่องเล่าหลอนตอนคอนโดกลางเมือง เรื่องสั้นๆของคุณก้อง ที่ได้เจอกับวิญญาณหญิงสาวปริศนาที่คอนโดแห่งหนึ่ง ก่อนจะไปรับฟัง หากใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องเรื่องเล่าหลอนไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อก้อง เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว ตอนที่ผมย้ายมาอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมเชื่อในเรื่องที่ผมเคยคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้น ผมตัดสินใจย้ายมาอยู่คอนโดในกรุงเทพ หลังจากที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งในบริษัท ผมเลือกคอนโดที่อยู่ไม่ไกลจากที่ทำงาน เพราะต้องการความสะดวกสบายในการเดินทาง คอนโดแห่งนี้เป็นตึกใหม่สูงประมาณ 20 ชั้น ผมได้ห้องพักอยู่ที่ชั้น 12 ซึ่งมีวิวที่สวยงามเห็นแม่น้ำ และบรรยากาศเงียบสงบ ตอนที่ผมย้ายเข้ามาวันแรก ทุกอย่างดูเป็นปกติและราบรื่นดี ผมเริ่มจัดของในห้องพักใหม่ที่ดูทันสมัย แต่หลังจากที่อยู่ไปได้เพียงไม่กี่วัน ผมกลับเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง โดยเฉพาะในตอนกลางคืน คืนแรกที่ผมรู้สึกถึงความผิดปกติ ผมนั่งทำงานในห้องนั่งเล่นจนดึก เวลาประมาณตีสอง ขณะที่ผมกำลังจดจ่ออยู่กับงาน ผมได้ยินเสียงเหมือนคนลากของจากห้องข้างบน เสียงมันดังและหยุดเป็นพักๆ ผมคิดว่าคนข้างบนอาจกำลังจัดของ หรือย้ายเฟอร์นิเจอร์ แต่เสียงนั้นกลับไม่หยุดและดังต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนทำให้ผมรู้สึกแปลกใจ คืนต่อมา ผมก็ยังได้ยินเสียงแบบเดิมอีก แต่ครั้งนี้เสียงไม่ได้มาจากข้างบน แต่กลับมาจากห้องข้างๆ ผมเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพยายามมองผ่านประตูห้อง และเดินออกมานอกระเบียงเพื่อดูห้องรอบๆ แต่ผมไม่เห็นความผิดปกติอะไร หลายคืนผ่านไป ความรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเริ่มชัดเจนขึ้น วันหนึ่งขณะที่ผมกำลังอาบน้ำในตอนเช้า ผมหันไปเห็นเงาร่างคนในกระจก เงานั้นดูเหมือนเป็นผู้หญิงผมยาว สวมชุดสีขาว ผมหันกลับไปมองอีกครั้ง แต่ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำกับผม ผมตกใจมาก แต่บอกกับตัวเองว่าอาจจะเป็นภาพลวงตาจากแสงที่สะท้อนในกระจก ผมพยายามปัดความรู้สึกนั้นทิ้งไป แต่ยิ่งพยายามลืม ยิ่งรู้สึกเหมือนมีคนคอยจ้องมองผมตลอดเวลา โดยเฉพาะในห้องน้ำ วันหนึ่งผมตัดสินใจไปเคาะประตูห้องข้างๆ เพื่อถามเรื่องเสียงแปลกๆที่ผมได้ยิน ผมพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่พักอยู่ในห้องนั้น เธอชื่อเมย์ เธอเป็นคนยิ้มแย้มและดูไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เมื่อผมถามถึงเสียงลากของ เธอกลับนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนจะบอกว่าเธอเองก็เคยได้ยินเสียงนั้นเช่นกัน เมย์เล่าว่าเธอได้ยินเสียงคล้ายกันตั้งแต่ย้ายเข้ามาในคอนโด และครั้งหนึ่งเธอก็เคยเห็นเงาร่างของผู้หญิงในกระจกห้องน้ำเช่นกัน ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างที่น่ากลัวซ่อนอยู่ในคอนโดแห่งนี้ ผมเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคอนโดแห่งนี้และได้รู้ว่า ก่อนที่ตึกนี้จะถูกสร้าง เคยมีเรื่องราวการตายอย่างลึกลับเกิดขึ้นในบริเวณนั้น หญิงสาวคนหนึ่งชื่อแพรวา เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มาก่อน และเธอเสียชีวิตในอุบัติเหตุที่ไม่มีรายละเอียดชัดเจน แต่สิ่งที่ทำให้ผมตกใจที่สุดคือ มีข่าวลือว่าเธอตายในห้องน้ำ และวิญญาณของเธอยังไม่สงบ ยิ่งค้นหา ยิ่งทำให้ผมหวาดกลัว แต่ผมก็ยังไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง จนกระทั่งเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทำให้ผมต้องเผชิญหน้ากับความน่ากลัวอย่างเต็มรูปแบบ คืนหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมากลางดึก ผมรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่กระจายไปทั่วห้อง ขณะที่ผมกำลังลุกจากเตียง เสียงลากของที่เคยได้ยินก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่จากข้างบนหรือข้างห้อง มันดังมาจากภายในห้องของผมเอง ผมพยายามเดินหาที่มาของเสียง จนมาถึงหน้าห้องน้ำ ผมเห็นประตูห้องน้ำเปิดออกอย่างช้าๆ ผมแทบหยุดหายใจ และเงาร่างผู้หญิงผมยาวคนนั้นก็ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นที่หน้ากระจก เธอหันมาและมองตรงมาที่ผมด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า และค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ทีละก้าว ทีละก้าว อย่างช้าๆ ผมรีบหนีออกจากห้องทันที โดยลงมานั่งอยู่ที่ล็อบบี้จนถึงเช้า ผมตัดสินใจโทรหาเมย์และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง เมย์บอกว่าเธอก็เคยเห็นผู้หญิงคนนั้นเช่นกัน และในคืนหนึ่งเมย์เคยถูกดึงเข้าไปในห้องน้ำ แต่เธอสามารถหนีรอดออกมาได้ เมย์บอกให้ผมไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แพรวา ตอนนี้เช้าแล้วคงไม่มีอะไร ผมกลับขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวที่ห้อง และไปทำบุญตามที่เมย์บอก ผมหวังว่านี่จะเป็นทางออกที่ช่วยให้ผมหลุดพ้นจากความหลอนนี้ได้ หลังจากทำบุญเสร็จ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศในห้องดีขึ้น ไม่มีเสียงแปลกๆหรือเงาร่างปรากฏขึ้นอีก แต่ในคืนหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังจะนอน ผมได้ยินเสียงลากของดังขึ้นอีกครั้ง มันมาจากข้างๆห้องน้ำ ผมลุกขึ้นมา และพบว่าเงาร่างของแพรวาปรากฏขึ้นอีกครั้ง หลังจากคืนนั้น ผมย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านและลงประกาศขายคอนโดทันที ถึงจะเดินทางไปทำงานไกลหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าเจอผีหลอกแทบทุกคืน ประกาศขายได้ไม่นานก็มีคนมาติดต่อขอซื้อ ซึ่งผมก็รีบขายออกไปทันที คนที่ซื้อไปก็ไม่เจออะไร หรืออาจจะเจอแต่ไม่ได้เล่าให้ผมฟังก็ได้ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคอนโดกลางเมือง คุณก้องทิ้งท้ายไว้ว่าคอนโดนี้ยังอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นคอนโดเดียวกับใครหรือเปล่า ถ้าชอบเรื่องนี้ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ